จ้าสวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกท่านเลยครับผม
มื้อที่สองแล้วเฮามื้อนี้ <laughs>
มื้อนี้เป็นมื้อที่สองที่ฝนลงครับพี่น้อง มันลงแบบ บ่ให้ไปไสอ่ะ คือสิออกข้างนอกบ้านบ่ได้เลย
หนาวแรง
อันนี้คือส้มไข่ปลาพ่อปอมที่พ่อปอมเฮ็ดไว้ครับ ครบกำหนดกินแล้ว
จ้ะ
พอดีอากาศมันเย็นพอดี หอมหอมพี่น้องหอมคักนี่
อืม เป็นตาแซ่บเด้พี่น้อง
ครับผมมื้อนี้เราได้เวลาเปิดแล้ว นี่พ่อปอมมาพอดี
พ่อใหญ่ลองซิมแล้วลิ้นบ่
นี่
สวัสดีครับ โอ้ยมันเป็นคักโพด
เป็นจั่งใด
<laughs> มันสิว่าสมคักมันหยังติ
บ่เพราะว่
บ่เราใส่
เออนี่สิพอดีอยู่
ามื้อที่พ่อมากินน่ะ มันพ่อว่ามันพอได้กินแล้วเด้ว่าซั่น
เออ
บัดตอนนี้ผมเลยว่าถ้างั้นเอาเข้าตู้เย็นไว้เลย
แต่บ่ใส่ตู้เย็นไว้บ่ไหวเลย
เออผมก็เลยเอาเข้าตู้เย็นไว้พี่น้อง
เออ
ฮู้แล้วว่าเฮ็ดสมไข่ปลาเนี่ยมันเป็นเร็ว
มันร้อนพ่อใหญ่ว่าหั้นมันร้อนคัก
แม่นแม่นอากาศร้อนครับเนาะ
แต่ว่าแซ่บแซ่บ
นี่ล่ะพี่น้อง พอเอาเข้าตู้เย็นแล้ว ผมชิมแล้ว พอดีกินเลยแซ่บเลย
บ่ปาน
แซ่
พี่น้อง
ใดแม่นบ่
บเลยแม่นบ่
แซ่บเลย
หอมเด้พ่อใหญ่หอมห่วยๆอยู่
ครับอย่างแซ่บ ผมกินแล้วพี่น้อง แต่ว่าคือ นี่บัดนี้จั่งเราสิเอามาให้กินให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด
จ้ะ
นี่ครับไข่ปลาล้วนๆแล้วก็สิเฮ็ดไอ้นี่ครับพี่น้อง โตมันบัดนี้โตมันก็บ่ให้เสียเปล่าคือกัน
บัดนี้ <laughs>
ตากเราตากแดดไว้ มันบ่แม่นแดดดอกพี่น้อง
<laughs>
เอาบ่มันแห้งมันแห้ง
หือเอานี่ล่ะพอดีเลยนี่
เออ
มันกำลังดีล่ะ
พี่น้อง นี่พอดีเลย
จ้ะ
แห้งหลายมันก็บ่แซ่บเด้
นี่ แบบนี้แหละสิทอดพี่น้องสิทอด เพราะว่าเราตุนอาหารไว้หลายอยู่ช่วงมื้อหนึ่งที่พาไปพ่อปอมพาไปลุยน้ำ
โอ้ยเจ้าหอยคันก็ทันยุบอยู่
ก็พอดีโชคดี
หอยคันบ่ทันยุบอยู่
ฝนมันได้ปลาได้หยังมาตุนไว้พอดีฝนมันลงถ้างั้นเรียบร้อยเลย
แต่ว่า
ก็สิได้พูดแล้วไปตลาดแล้วมาหาไปหาซื้อแนวมาให้พี่น้องเฮ็ดสู่พี่น้องกิน
เออ แต่ว่าก็ดีเดะล่ะ อั่น พอดีกับตุ่ม หอยคันก็สิยุบพอดี <laughs> เบิ่งเด้อเบิ่งคนกรุงเทพมาผจญภัยพี่น้อง
พี่น้อง ด่าง นี่ครับ มีแต่หอยคั้นช่วงหลังๆมานี่แต่บ่เป็นหยัง
จ้ะ เกาบาดเบิดเลย
บ่เป็นหยังธรรมชาติ นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้เฮ็ดอันนี้แหละให้พี่น้องเบิ่ง
เราสิทอดปลากับตำบักหุ่งบ่
ก็สิทอดปลาแล้วก็ตำบักหุ่งแล้วก็
หม่ำ
เปิดส้ม
พริกไข่ปลาจ้ะ
ไข่ปลา ครับพี่น้อง เดี๋ยวจังมา
เพิ่นว่าตำบักหุ่งยามมื้อแลงข้าวร้อนร้อนแซ่บคักเดะเพิ่นว่า
ตามกันอีกเที่ยนึง ครับผม ไว้นี่แหละ อากาศจั่งซี้นะเราต้องกินจั่งซี้ผมว่า
แม่น
กินรสจัดๆ พี่น้อง ตำบักหุ่งมื้อนี้ผมใส่น้ำกระเทียมดองนำเด้อพี่น้อง น้ำกระเทียมดองมะขามสุก แล้วก็บักนาวนิดนึง มันสิเอารสจัดๆนะเพราะว่าอากาศมันหนาวโพด กินแก้หนาวว่าซั่นเขาเจ้าว่า ตามบ้านเราเนาะเวลาหนาวๆเพิ่นสิกินผักกินส้ม เหลือ อันนี้แค่นี้ล่ะ โอเค ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อย่างหิวเลย มื้อนี้สิเอารสจัด ปูดองเราก็หมดแล้วเนาะ
แม่น
แต่พอดีแหละช่วงนี้ฝนตกมาใหม่ๆเดี๋ยวสิได้ไปหาอีปูอยู่ ยามอีปูมันออกจาก รูแม่นบ่แม่ยามจั่งซี้
แม่น
ก็ฝนตกถูกเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็ออกเลยแม่นบ่
น้ำท่วมรูกันให้นำแจกุแท้แหล้วสมัยแต่เป็นเด็กน้อย
เราไปหาไต่ได้เลยแม่นบ่
ไปหาจับเอานี่ล่ะยามวัน
ยามวันมันก็ออกแม่นบ่ยามนี้
แม่นออกยามวันคันน้ำท่วมรู
เนี่ยครับพี่น้องก็สิได้ไปหาปูจั่งซี้มา บัดนี้มาดองไว้หลายๆเลย แล้วก็ FC ผู้ใดอยากได้ เดี๋ยวส่งไปให้
<chuckles>
อีหลี เพราะว่าปูอยู่นี่มันหลายเด้อเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ยามนั้นฝนตกเนี่ย มันบ่คือปูหน้าแล้งพี่น้อง อย่าให้เสียค่าขนส่งเองเด้อ
<laughs>
สิดองถ้าเราดองใส่ปลาแดกได้แฮ่งดีเดะเนาะ
เอ้ยน้ำลายไหลแล้วพี่น้อง จ้าแนวกินแล้วแล้วพี่น้องมา
เราสิเทส้มตำก่อนเด้อพี่น้อง ส้มตำมื้อนี้สิเป็น พ่อลองกินเบิ่งว่ามันเป็นรสแบบใดเพราะว่าผมใส่ ผมสิทันได้บอกดอกให้พ่อ ทายเอาก่อน
<chuckles>
เพราะว่ามื้อนี้ผมเฮ็ดสูตรใหม่ให้กิน สูตรนี้เป็นสูตรที่เขาเจ้า ตำขาย
นิยม ไปกินก็ฮู้แล้ว ว่าเป็นหยัง
อันนี้ก็สิเป็นไอ้นี่พี่น้อง
แซ่บปะติโอ้ยใส่ละกล่อง
อ๋อแซ่บตัวนี้แม่ทอดปลา ปลานุ่มพอดีพอดีเลย
อันนี้เราสิ เอาจ่งไว้ให้ สิได้เอาไปแจกพี่น้องนำอันนี้
ปลา
เพราะว่า เขาเจ้ามักกินแถวนี้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยไปซื้อยำโซ่หอดบ่ทันเพิ่นเขาเจ้าเด็ดมาขาย
แม่น เราก็สิได้เอาไว้แจกพี่น้องนำนี่พี่น้อง แต่ว่าเอาเข้าตู้เย็นไว้
อืม
แนวกินกับเพิ่น
อึดแต่แนวกิน น่าเกษตรก็ถือฝนก็หางงามตื้มอีกบัดนี้ กินน้ำก็บ่ทันเอา
ครับ หอมแดง จัดเลยเด้อพ่อนี่ เอาพี่น้องมา
สมไข่ปลาเนาะค่ะไง
นี่เอิ้นว่า
แซ่บเด้อพี่น้องผมกินแล้วล่ะ
บางคนเขาเจ้าสิบ่เอิ้นสมไข่ปลาเด้เพราะว่าเขาเจ้าสิเอิ้นว่าหม่ำไข่ปลา
ยังแซ่บเลย แต่ว่าผมว่า ไอ้เนี่ยกินจั่งซี้ล่ะบ่ต้องเฮ็ดสุกดอก
อันนี้ตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องมาเด้อกินตำบักหุ่งยามมื้อแลง
<laughs> ได้ทีเล็กขมจักหน่อยเนาะ
คักเลยพี่น้อง แต่ว่า พอมันเป็นและให้เอาเข้าตู้เย็นเลยเด้อ ตัวนี้พี่น้อง
มันสมอย่างว่าเฮาเฮ็ดช่วงแดดร้อน
บ่
มันเลยเป็นเร็วเป็นดี
แซ่บครับ
มามันอยู่กับจะนำใส่น้ำยาไปกัน
แซ่บ บ่มีกลิ่นคาว
เอา
ผมเฮ็ดสูตรข้าวกรอบเนี่ยพี่น้อง
กิน
แต่ว่านี่บ่ได้เฮ็ดเด้อนี่ ซิมมึงกันว่าเป็นได รสชาติเด็ดขาดบ่
ได้ครับ
ว่าเฮาสิตากได้ดีญ้อนหยังติ มันแดดมาช่วงหนึ่งแมงวันสิใส่บ่ติด <laughs> เอา มาเด้อครับพี่น้องเอ้ย
เสียงฝนตกลิ้นนำเด้อพี่น้อง
กินน้ำกันได้บ่เนี่ย วันที่3นะจ๊ะ <laughs> น้ำบ่ได้อาบจักคนเลย บ่แม่นแต่เฮา ผมไปซื้อน้ำยาเขาเจ้าก็บ่อาบคือกัน
อืม
มึงเสียกันหนาวกันตุยูตุยีอยู่
มันบ่คือหน้าหนาวเด้หน้าหนาวมันค่อยหนาวอยู่เด้
โอ้
มันหนาวแบบบ่คือหน้าหนาวพี่น้อง
มันหนาวมันเย็น
ผมไข่ปลากันนะ
มันบ่แม่นมันหนาวเด้มันเย็น
ไข่ปลาเขาเจ้าบ่พุงออกเด้ ม
พอดีกินพัอแซ่บครับ
นบ่แซ่บ มันบ่แซ่บกับ กัน ดิบใส่เข้าไป สุกตัวนี้ไหม
พริกดิบสุกใช่ไหม
พริกสุกแล้ว พี่น้อง ถ้าผู้ใดมัก เอาตะไคร้มาหั่นใส่เด้อ อีกจังหนึ่งก็เฮ็ดได้เนาะพ่อเนาะ
เอาบักเขียนเด้บักเขียเฮาไปใส่
เอาตะไคร้กับมะเขือคืนมาหั่น เวลานี่ ก็กินจั่งซี้เลย แซ่บพี่น้อง
จะมาจังกันเหรอ
อืม อืม
แบบนั้นยังเขาบ่ขี้ออกมันเลยแซ่บ
จะแซ่บคักอีหลีพ่อ
มันอยู่ออกขมนิดหน่อย
อืม
ตำบักหุ่งยำแดงพี่น้องเอ้ย
ได้พ่อตำบักหุ่ง
กินนะ
คนที่รถพาคนแต่ก็น่าเย็นอ่าง
มันเป็นจั่งใดเอ้าให้ผมถาม
อ่าง
เพราะว่าผมใส่อีกหนึ่งที่
ตำบักหุ่งกะปิคือแซ่บเลย นี่คือน้ำแซ่บพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่ง
มือฝนตกลิ้นนี่เขาแซ่บนี่หน่อยบ่นี่
แม่น เที่ยวกินแต่ข้าวฝนตกรินบ่คือหน้าร้อนเดะหน้าร้อนมันกินข้าวบ่ได้มันร้อนนะคะ
ตกก็บ่ตกอีหลีนี่ตกเย็นเด้เนาะนี่ กูนี่ กักไว้บ่ให้ผู้ใดไปใส่มาใส่นี่ตกเล่นอยู่เนี่ย
ครับ
แล้วก็ไปกฐินบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
มื้อเช้าพ่อปอมว่าสิพาไปไล่หนูว่าซั่นไปหาอุดหนูเบิ่งว่าซั่น
ว้า
ตื่นมามันครึ้มๆดีแหละเนาะพ่อ
บอกให้ฟังเด้อ ดินทางบ้านเฮานี่กันออกไปนี่
พ่อ
บุดกิโลหนึงนี่คือเบิ่งรถ สิอยู่ประมาณ5โลเนาะใส่
นายช่างอยู่โรงหล่อกับอั่นอยู่อบต.เด้อครับ
เออ
ถ้าอยากกินฝีมือส้มตำบอกเด้อ มาเลยวันหยุดครับ ไปหาปลานำกัน
เดี๋ยวสมเคยปลากินอีกพุ่นน่ะ
อืม ก้อยปลาเผาปลา เพิ่นบอกว่าแซ่บว่าซั่น
ไปกินคำหน่อยหรอกพี่ แต่กินคำหน่อย
ยามนั้นว่าเผ็ดเผ็ดเด้
พี่น้อง บ่แม่นเว้าเล่นเดะ ของจริง ว่าหากินยาก
อา
ไปยามใดว่าได้จักเที่ยเนาะหน้าบูดมาว่าซั่น แล้ว คนมาทำงานมามันก็อยากกินแนวแซ่บเนาะ
อืม
ใจฮอดแต่บ่เหลือ
โอ้แซ่บคักพ่อ
ได้การอยู่ดิ
มันออกมัน
แต่ตัวนี้ขายบ่ดีปานปลาคอกเลย ปลาคอกผมบ่จะเอาดอก มือตัวมัน ตัวน้อย แต่ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าปลาควาออกลูกมาแต่เทียนี่โอ้ย แม่หนึ่งแม่หนึ่งมันเลี้ยงคนในมันตำบลบ่ได้หมด เลยบ่ยอมไปฮอด ไม่พายเรือนี่เห็นแตกหยาบนี่แสบไม่พายเรือแล้วฟาดอะไรนี่ไปยังเลย
ตีคู่ไว้
ตีให้แตกกันไปเลย
ตีให้บ่รู้จักว่าไพ่นะไพ่นะ
แม่น ยามคนจะมาสอนนี่สิบ่ได้ถ้าน้องเฮ็ดแบบมันแล้ว
คือมันจับกลุ่มกันนะเราต้องตีมันแตก
ตื่น
อืม
คนจั่งสิสอนบ่ได้หลายได้ก็ได้น้อย
ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้หลาย
อืม
แต่คันน้องไว้จังซั่นเนี่ย มีตัวใดเขาวิ่งหมด ทั้งเดียวผมเอากันว่าถ้าบอกผมเก่า พอได้เฮ็ดสมบ่ได้กินจักถ้วยสองถ้วย แต่ว่าเดี๋ยวเป็นผู้เป็นถังเนี่ยโอ้ยผมบ่หรอก ทอดปลากระจังครับ
อืม นี่แนวแซ่บๆพี่น้อง
มันจะน้อยจังๆ
อย่าลืมมากินแล้วนอนเด้ออ้วนเด้อบานเด้อ <laughs> กินแล้วนอนได้บัดนี้สิอ้วนเด้
บ่อ้วนหรอกพี่น้องมันอยู่นี่ พอยามร้อนน่ะ ยามออกแดดไปพี่น้อง นี่ไปหาปลาหาหยังผมว่าเหงื่อผมออกไขมันผมออกเป็นกิโลแต่ละมื้อ มันร้อน
ลูกว่าไปนอนเกินไปนอนดีๆนะ
เนาะยังว่าแล้วว่า ปีนี้ฝนสิมาตั้งหัวปียังว่านะ แต่สิมีเดือนหนึ่งอยู่เดือนที่แรงที่สุดที่มาอยู่นี่ มันมาสิเป็นเดือน8เด้
ฝนน่ะ
แม่น แล้วพฤษภากรกฎา บ่ค่อยแรง สิไปมีเดือนหนึ่งนั่นล่ะที่แรง คักที่สุด
อือหือเป็นได้กินข้าว
ได้คุอย่างน่ะ
ลืมออกเลยเนาะ
<laughs> มันเนี่ยว่าขอโทษพ่อแม่พี่น้องเด้อครับบ่ได้ไปหากินบ่แม่นแต่เฮาดอก มันตำบลก็ไม่บ่ได้มาหรอกน้องผม
ผู้ใดมากับรถมูลนิธิบ่มารับ้นะ
โอ
เพราะมูลนิธิก็หนาว
ขนาดเฮาอยู่กับน้องแต่เฮาก็บ่ลงเนาะผู้อื่นมาลงก็งืดคือกันเลย บ่เป็นหยังแต่ว่าผู้ใดลงได้ก็ลงไปบ่ได้ห้ามกัน ผมนี่เรากินก็จังซี่ล่ะ ผมให้ปลาเขาหมดตึงนะ
อืม
เดี๋ยวนำอีก
อันนี้จงไว้ให้ FC
เดี๋ยวเปิดมาเนาะ
หรือพี่น้องเพิ่นหาห้ามไปข้างหน้าให้เพิ่นได้กินน้ำอ่ะ
ครับ นี่เฮ็ดจากฝีมือของเอง
อืม
คือผมเฮ็ดสมไข่ปลา ตัวสุดใจกับแม่ท้องนี่ เฮ็ดปลาเครื่องแดดเฮ็ดจังได๋บ่แดดเดียวคือมันเครื่องแดดเฮ็ดจังได๋นี่
แดดเพิง
ปลา
เออแดด
บ่พอแดด
เออ <laughs> มื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ลูกหลานเขาก็ได้อยู่ทางมือก็มากินข้าวกินน้ำพอเด้อลูกเอ้ย หรือว่าผู้ใดก็สร้างนะครับ มันทนไปเขียวอิ่มไปเนาะมันทนเนี่ยเนาะ
ต้นเป็นไงต้นถามข่าวเนี่ย
ถามหาต้นอยู่นี่บักม่วงแซ่บแซ่บเรื่องม่วงยังว่า
มหาชนก
เพิ่นไปบอกกัน แม่ค้าไปแล้วว่า ให้แม่ท้องมาบ่มมาแล้วเอาให้ข่อยจะซื้อหาหน่วยเด้อบ่หน่อยเออเสียไว้
<chuckles> ให้มันเถี่ยๆก่อน
ของเราเป็น 3หน่วย
เตี่ย
เออบักม่วงกับมหาชนกงามเป็นเดียวกันเลยเขาก็ได้ยินเขาเป็นเลยกินกับข้าวแซ่บเนาะอร่อยระหว่าง
เออ เออ
อร่อยไปทอดเขานั่นล่ะ
อ๋อ
ตอนมันก็งามเลยที่บักม่วงกันนี่ ครับผมมื้อนี้เขาก็เอิ้นที่เขาสุขทุกคนเด้อกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับ มีแต่กินข้าวกินน้ำกับ สิเว้าสิว่ากันบ่ไปหาไปหยังบ่แม่นเด้อครับไปบ่ได้ครับฟังเสียงลม หนาว ก็มื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อครับผู้เจ้ากดไลค์กดแชร์ก็ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขเจริญการเดินการทาง หรือว่า ธุรกิจทุกสิ่งอย่างก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากที่จะมาเด้อครับสวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ